รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาฝากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชายไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ เรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษกันก่อนดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณนิพนธ์ รัตนสกุลพันธ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่ตีสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยผมเกริ่นไปบอกว่าคุณผู้ชายไม่ควรพลาดนะเรื่องราวที่เราจะคุยกัน เพราะว่าสินค้าที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่ามีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าคำว่ามีประโยชน์สำหรับผู้ชายเนี่ยสำหรับผู้ชายทานเอง หรือสำหรับผู้ชายเอาไว้ใช้ทำธุรกิจ อยากจะให้พี่ตีเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าในกลุ่มของผู้ชายเนี่ยกลุ่มเป้าหมายจริงๆเนี่ยเป็นใครครับ
ที่จริงจะมองว่าเป็นกลุ่มของผู้ชายซะทีเดียวไม่ใช่
ครับ
อ่า มันก็น่าจะเป็นของกลุ่มของท่านผู้หญิงด้วย
อ่าเพราะอะไรฮะ
ก็มันก็มีส่วนผสมผสานกันนะครับอ่า
ครับครับ
ถามว่าผู้ชายทาน ถามว่าผู้หญิงทานด้วยได้ไหม ได้
อืมครับ
ฮะ บางทีก็มีผลต่อเนื่องมาถึงผู้หญิงด้วย ถ้าผู้ชายทาน
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราอย่าตีข้อจำกัดว่าเป็นสินค้าที่ของผู้ชายแท้ๆล้วนๆเท่านั้น
นะครับผม
แต่บางครั้งผู้หญิงก็ทานได้
ครับ
หรือบางครั้งผู้ชายทานส่งผลดีไปถึงผู้หญิง
ใช่
อ่าอันนี้จะเป็นอะไรที่ต้องติดตามกันวันนี้เอาอะไรมาเล่าให้เราฟังครับ
ก็จะมี product อยู่ สาม ตัวนะฮะก็คือถั่งเช่า
ครับ ครับ
นะฮะ ถั่งเช่าอันดับแรกเลยนะครับของสำหรับคุณผู้ชาย
อ่า อันนี้ก็เป็น ขึ้นชื่อเรื่องของตำรับของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลตัวเองสำหรับผู้ชายอยู่แล้วนะครับ
ใช่เป็นสมุนไพรนะฮะสมุนไพรมาโหนมนานมากนะฮะจากเทือกเขาหิมาลัยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ถ้าคนว่ารู้ว่าถั่งเช่าจะรู้เลยว่ามียินมีหยางอยู่ในตัว
ครับปรับสมดุล
นะช่วยปรับสมดุลในร่างกายด้วย
ครับครับนั่นคือถั่งเช่าเอาตัวต่อไปล่ะครับ
ตัวต่อไปคือน้ำทับทิม
ครับ
นะฮะ น้ำทิมเนี่ยโอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ครับ
อ่าสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ผู้หญิงนี่ทานได้ดีมากนะฮะ
ครับ
ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมในผู้หญิงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วผู้ชายทานดีในเรื่องอะไร
ก็ ช่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าพวกนี้ว่าเสริมสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชาย
อ๋อ ครับครับ
และอย่างหนึ่งพอทานน้ำทับทิมปั๊บเนี่ยหนึ่ง บางทีแต่ก่อนนะสมัยก่อนพูดง่ายๆสมัยก่อน ผมก็เคยทานพวกเครื่องดื่มยาบำรุงกำลัง
ครับ ครับ
ทั่วๆไปฮะ เป็นขวดๆขายที่ขวดละสิบกว่าบาทนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทานน้ำทิมปั๊บตัวนั้นไม่สนใจเลยเพราะว่ามันสรรพคุณดีกว่า
ครับ อืม ครับ
และช่วยในเรื่องพลังเยอะกว่า
ครับจะว่าไปแล้วมันก็คือความสดชื่น
นะฮะ ใช่ครับ
ของผลทับทิมที่เรานำมาสกัดเป็นน้ำในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันช่วยในเรื่องของสมรรถภาพได้ยังไงเนี่ยก็ต้องเรียนว่าคือถ้าโดยปกติผู้ชายถ้าระบบหมุนเวียนโลหิตดี
ครับ
ถ้าระบบหมุนเวียนโลหิตดีก็จะดีทั้งระบบ
ใช่
แต่ถ้าระบบหมุนเวียนโลหิตไม่ดีก็จะแย่ทั้งระบบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ระบบหมุนเวียนโลหิตถ้าพูดตามหลักการแพทย์ก็คือถ้าไขมันมากไป
ใช่ครับ
ไขมันเกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดมากไป เลือดเดินไม่สะดวก มันก็เลยส่งผลให้อะไรที่ต้องใช้เลือดไปหล่อเลี้ยงนะฮะท่านผู้ชมมันก็ทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่
ใช่ ไม่ค่อยเต็มที่
อันนี้คือถ้าพูดถึงตามหลักการของของสรีรศาสตร์นะครับ แต่ทีนี้สินค้าที่พี่ตีชอบมากๆและขยายงานเนี่ยสำหรับกลุ่มของผู้ชายพี่ตีบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายกินอย่างเดียวนะ บางทีผู้หญิงก็ทานได้ หรือบางครั้ง ภรรยาก็ซื้อให้สามีทานอ่ามีถั่งเช่ามีน้ำทับทิมแล้วมีอะไรอีกครับ
ใช่ครับ ก็มีกาวเครือแดงอีกตัวหนึ่ง
กวาวเครือแดงครับ กวาวเครือแดงเนี่ยเราก็ได้ยินเหมือนกันว่ากวาวเครือที่เรารู้จักก็มีอยู่สองแบบ กวาวเครือขาวเขาบอกสำหรับผู้หญิงกวาวเครือแดงเขาบอกสำหรับผู้ชายให้กินให้ถูกนะ
ขาว อ่า ผู้ชายครับ
ขาวนี่ผู้หญิงกินนะ
ครับ
แล้วก็แดงนี่ก็คือผู้ชายกินนะฮะ กวาวเครือแดงช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องเหมือนกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ
นะฮะ เมื่อยล้าอ่อนเพลียทานกาวเครือแดงมันทำให้มีแรงมีกำลัง
อืม ครับ
นะฮะผู้ชายเนี่ยบางทีว่าเอ๊ะทานแล้วทำไมมีนมแตกพาน
อืม
เหมือนเด็กวัยรุ่น
อืม
เนื้อมันแข็งแข็ง
ครับ
กล้ามเนื้อมันแน่นๆเนี่ยฮะสรรพคุณของกาวเครือแดงแล้วถามว่าเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ดี
ครับ อา ครับเพราะฉะนั้นหลักการของการดูแลตัวเองสำหรับคุณสุภาพบุรุษก็คงหนีไม่พ้นว่าเขาอยากกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง
นะฮะ ถูกต้องครับ
อ่าการกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งไม่ได้หมายความว่ามีผิวตึงไม่มีรอยนะฮะ แต่หมายถึงว่ากำลังวังชาผู้ชายผู้ชายจะกังวลใจเรื่องนี้แต่ถ้าผู้หญิงเขาจะกังวลใจเรื่องความเหี่ยวริ้วรอย
กำลังวังชา ใช่ครับ
แต่ถ้าผู้ชายแบบทำยังไงเราจะฟิตเหมือนสมัยที่เราเป็นหนุ่มประมาณอย่างนั้นเลย
ใช่
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปเวลาพี่ตีไปเจอผู้มุ่งหวังไปเจอทีมงาน ผู้ชายเนี่ยบทสนทนาของเขาในการดูแลตัวเองเขาจะมักจะคุยกันเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องทั่วๆไปอาจารย์เอกนึกนึกถึงว่าตอนตื่นเช้ามาเนี่ยอย่างสมาร์ทโฟนเราเนี่ยฮะตื่นเช้ามา
อาครับ
บางทีมีไลน์ติ้งขึ้นมาแล้วกลุ่มของมันจะมีหลายๆกลุ่มฮะกลุ่มผู้ชายก็จะขึ้นมามีรูปสาวๆสวยๆยืนใส่ผ้ามั่งไม่ใส่ผ้ามั่ง
อืม ครับ ครับ
สวยงามก็ถามว่ามันมีความสุขไหม
อืม อา
อ่ายกมือสวัสดีค่ะอะไรพวกนี้ฮะ
อา
อ่าหลายคนฮะมีความสุขแต่หลายคนคิดว่าเฮ้ยมันสวัสดีค่ะแล้วมาดูปั๊บเนี่ย ระบบภายในมันไม่ดีมันก็ทำให้เราเหี่ยวไปด้วยใช่ไหมฮะ
<chuckles> อา มันเหมือนกับบอกว่าเวลาเพื่อนฝูงเขาหยอกล้อกันเนี่ย เขาก็อาจจะส่ง
ใช่
ส่งรูปภาพสวยๆผู้หญิงสวยๆ
อืม ฮะ
ทักทายเพื่อนนะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราดูแล้วเรา แหม เรา เราอยากจะมีความสดชื่น เห็นรูปภาพแล้ว
ใช่
แต่เรารู้สึกว่าร่างกายเรามันไม่เอื้ออำนวย
มันไม่เอื้ออำนวย
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความกังวลใจ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องของสมรรถภาพ เรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของสุขภาพแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เรื่องของผู้ชายผู้ชายแล้ว ผู้ชายเขากังวลใจเรื่องสุขภาพนี่นอกเหนือจากเรื่องสมรรถภาพแล้ว มีเรื่องอะไรอีกไหมครับ
ก็ถามว่าจุดหนึ่งของผู้ชายนะฮะถึงคุยอย่างผู้ชายผู้ชายอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมเคยเข้าห้องน้ำอาจารย์เอกเคยเข้าห้องน้ำตามปั๊มไหมฮะ
ครับ อา อา
อ่าจะตามปั๊มเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้อ่า
ครับ
ช่วงนี้ ช่วยอาการหลั่งเร็วได้ไหม
อ่าอ่า
อ่าไหมฮะคำว่าถ้าเป็นผู้ชายบอกช่วยอาการหลั่งเร็ว
ครับ
ดูสภาพปั๊บไปปั๊มไหนก็ติดไว้ตัวนี้ช่วยหลั่งเร็วหลั่งเร็ว
รู้สึกกลัวเลย
อ่าเอ๊ะมันต้องใช่เหรออย่างเงี้ยฮะหลายคนปั๊บเนี่ยผมแอบเห็นนะฮะ
ครับ อ่า
ปัสสาวะอยู่พอช่วยการหลั่งเร็วปั๊บจดครับ <laughs> อ่าบางครั้งเอามือถือมาเมมเบอร์
จด อ่าอ่า
แล้วโทร
ฮะ
นั่นนะฮะแสดงว่าผู้ชายเนี่ยเจอสภาวะอย่างเงี้ยเยอะมาก
เรื่องอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ผู้ชายด้วยกันคุยกันเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องสนิทกันพอสมควรด้วยใช่ไหมพี่ตีทีนี้เวลาเราเราไปเราไปนำเสนอเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะมีวิธีการพูดคุยยังไง ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้คุยในประเด็นที่ทะลึ่งตึงตังอะไรนะแต่เราคุยกันว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งผู้ชายถ้าเราว่ากันว่าในวัยสัก
ครับ
สี่สิบ กว่าหรือ สี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยทุกคนนะฮะ พออายุเลยเลขสี่กันไปแล้วเนี่ย
อ่า
มันร่างกายมันไม่เหมือนเดิม
ใช่ฮะ
นะทีนี้เราจะมาดูแลตัวเองเนี่ย ทั้งอาหารการกิน การออกกำลังกาย ก็จำเป็นนะฮะ
ฮะ
และก็ตัวช่วยสำคัญก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะว่าในวิถีชีวิตเราเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถทานอาหารที่ที่เหมาะสมได้ทุกวัน
ใช่ครับ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้คุย ทีนี้เวลาสินค้าที่เราจะไปช่วยแก้ปัญหา ให้คนรู้จักเพื่อนฝูงพี่ตีเนี่ย เปิดฉากคุยยังไง ให้มันหนึ่งไม่เขิน
อ่า
เอ่อ ไม่อาย แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขามีความมั่นใจในเรื่องทั้งความปลอดภัยและก็คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของเราอะฮะ
ก็พูดง่ายๆยกตัวอย่างให้เขาดูว่า
ครับ
บางทีนะผมบอกว่าผู้ชายคุยกันเองเฮ้ยเฮ้ยบางทีว่าเนี่ยเราไปเที่ยวมาหรือว่าไปมีอะไรเพศสัมพันธ์กับแฟนแล้วเนี่ย
อ่า อืม
บางทีมันไม่มีความสุข
อืม
แฟนก็บ่นว่าอะไรเธอไปก่อนฉันแล้วเหรอ
ขาดความมั่นใจ
ขาดความมั่นใจบางทีก็ใจมีแต่พลังไม่มีร่างกายไม่พร้อมทุกอย่างนะฮะแต่ของผมจะมีถามว่าแนะนำสามตัวนี้ลงตัวเป๊ะ
อืม อ่า ร่างกายไม่พร้อม ครับ อ่า
นะฮะลงเป๊ะเป๊ะยังไงฮะตัวแรก
ครับ
นึกถึงไหมฮะว่าตื่นเช้ามาบางทีตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยตื่นเช้ามาเขาเรียกเคารพธงชาติ
ครับ เราก็รู้สึกว่าเคารพธงชาติอ่า
<laughs> อ่าแต่ถ้าบอกว่าเมื่อกี้บอกวัยสี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยตื่นเช้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
โอ้หลับไหลไม่ได้ลุกไม่ได้
เพราะว่าเรื่องเครียดในสมองทำงานบ้าง ส- เอ่อ
ใช่
สรีระร่างกายไม่เอื้อ เพราะฉะนั้นอยากจะคืนความเป็นหนุ่มให้ตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยต้องเลือก แต่ทีนี้วิธีการเลือกเนี่ย พี่ พี่ตีบอกว่าน้ำทับทิม
ครับผม
ทับทิมเป็นผลไม้ปลอดภัยแน่นอนนะต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
กวาวเครือแดงกับถั่งเช่าก็เป็นสมุนไพรที่สกัดมาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ย
ครับ ก็ทานได้
การรับประทาน เอ่อ สามรายการนี้เนี่ย มันส่งผลโดยรวมต่อ ต่อสุขภาพนะฮะ
ครับ
คือถ้าไม่มองเรื่องของ เอ่อ สมรรถภาพ มองเรื่องสุขภาพด้านอื่น มีประโยชน์ด้านอื่นด้วยไหมฮะ
มีประโยชน์ด้านอื่นแน่นอนครับ
ครับ
อย่างสมมติว่ากาวเครือแดงเนี่ยจะมีประโยชน์ในด้านผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงก็จะทำให้เรามีแรงขึ้นมา
อืม อืม ครับ
อย่างน้ำทับทิมเนี่ยมันช่วยในเรื่องหลอดเลือดถ้าหลอดเลือดในเส้นเลือดของเราดี
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันดีหัวใจแข็งแรงดีสุขภาพดีเรามีแรงมันก็ช่วยได้หมด
ครับ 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 ครับ
และถั่งเช่าเนี่ยบางทีคนที่ว่า จะบอกว่าเอ๊ะเราต้องพึ่งเหรออายุขนาดต้องพึ่งถั่งเช่าเหรอ
อืม ครับ
อ่าแต่ที่จริงถั่งเช่ามันเป็นยาอายุวัฒนะนะฮะมันทำให้สุขภาพระบบภายในดี
อืม คืออย่างน้อยก็บำรุงร่างกาย
ใช่ครับ
ครับ ผลตอบรับเวลาเราไปคุยกับเพื่อนฝูงในเรื่องเหล่านี้ครับ เกอ เป็นยังไงบ้าง หลาย หลายคนบอกว่า โอ้โฮ อยู่ดี ๆ จะไปคุยเรื่องนี้ได้ไง เราไม่คุยเราอยู่ของเราเฉย ๆ บางทีเขาก็ถาม
ใช่ครับ
นะเขารู้ว่าเราทำ เอ่อ บริษัทที่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย เพื่อนฝูงจะชอบถามว่า
อ่า
เอ่อ ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้มีตัวไหนช่วยบ้าง อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ฮะ
ผลตอบผลตอบรับเป็นยังไง?
ก็ทำผลตอบรับถามว่าผมก็ยกตัวอย่างสามผลิตภัณฑ์เนี้ย
ครับ
คุณอยากมีความสุขที่ยาวนานไหม
อืม
บางครั้งก็ต้องไปดูจดตามปั๊มไหมตามอะไรไหมว่าจะเอ๊ะทำไมมันหลั่งเร็วเงี้ยแต่มีความสุขที่ยาวนานไหมผมตอบโจทย์นะฮะสามผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์คุณได้
ครับ ครับ และเขาก็ซื้อซ้ำไหมครับ?
ซื้อซ้ำครับ
อืมแปลว่าเห็นผลสิ
อ่าถามว่าคุณถ้าคุณมีความสุขเนี่ย
ครับ
คุณจะซื้อซ้ำไหม
ครับ
หลายคนฮะแต่ก่อนเพื่อนๆจะคุยกันเนี่ยในกลุ่มเพื่อนๆไวๆก็อย่างเงี้ยคุยกันในไลน์ทางไลน์ปั๊บเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแป๊บเดียวเองอะแฟนบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งและอ่าก็มานำเสนอเรื่องสามตัวนี้ถามว่าหนึ่งตัวแรกกาวเครือคุณไม่แข็งแรงมันตื่นเช้ามาเนี่ยผมบอกเลยนะฮะทานตอนเย็นตื่นเช้ามาเนี่ยเคารพธงชาติเลย
อืม อา อา
อ่านั่นคือแข็งแล้ว
นั่นก็คือเป็นประสบการณ์ที่หลาย ๆ คนบอกว่า ลูกค้าก็ดีได้มีโอกาสทดลองแล้วก็ก็พึงพอใจนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อว่า
ใช่ ใช่
การที่เราจะสร้างโอกาสทางธุรกิจด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ย ร เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ